ชิวๆแล้วไม่รอเนี่ยตัดออก
จริง
โอเคครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับการ Drive to Dream นะครับผมวันนี้เราพูดถึงคณะอ่าที่เชื่อว่าน้องๆหลายคนอยากเข้านะคือคณะนิติศาสตร์ ก็วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากเพื่อนเพื่อนโอมานะฮะโอมแนะนำตัวก่อนเลยกันตอนนี้เรียนอยู่ที่คณะอะไรมหาลัยอะไร
โอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ชื่อโอมนะครับ
โอเค ครับผม
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม
อืม
ก็จริงๆอ่าถ้าพูดถึงเรื่องสาขาเนี่ยก็คือคณะนิติศาสตร์ของมทเนี่ยคือเขาจะไม่มีการแบ่งแยกสาขาไป
เออ อ่าโอเค
เนาะอ่าแต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเออมันมีลักษณะอะไรยังไงต่างๆครับ
อ่า โอเคไปดูงานแล้วเนี่ย
อ่า
เราพูดถึงคณะนิติศาสตร์ก่อนแล้วกันคือจริงๆตัวคณะมันค่อนข้างซับซ้อนใช่ปะแต่ว่ามาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง ให้โอมช่วยให้คำนิยามก่อนแล้วกันว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็เรียนไปเพื่ออะไร
อ่า โอเคครับคือคือถ้าให้พูดตอบแบบกำปั้นทุบดินไปเลยนะคือคณะนิติศาสตร์เรียนเกี่ยวกับอะไรมันก็เรียนเกี่ยวกับกฎหมาย
ใช่แล้ว เออ อืม
แค่นั้นเลยจบ
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าถ้าให้ขยายความไปเนี่ยคือการเรียนกฎหมายของเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่เราเรียนเพื่อทำความเข้าใจ
อืม
อ่าว่ากฎหมายเนี่ยมันจะปรับใช้ยังไงมันหมายถึงอะไรบ้างเพราะถ้าถ้าสมมติว่าให้อาจจะเป็นปอนหรือว่าผู้ชมทุกคนลองค้นหาดูก็ได้เปิดดูเป็นกฎหมายต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อ่าฮะ
คือเชื่อว่าร้อยละประมาณแปดสิบเนี่ยคือเปิดเข้าไปยังไงก็ อ่านแล้วก็จะเอ๊ะ
งงใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
อะไร มันคืออะไร เออประมาณนี้คือเราก็จะเรียนในส่วนเนี้ยครับว่า โอเคไอ้คำที่มันดูงงๆไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเนี่ยมันหมายความว่ายังไงเออมันสามารถปรับใช้ยังไงได้บ้างอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม
ประมาณนี้
คือเหมือนกูเคยได้ยินมาว่านิติศาสตร์เนี่ยมันเรียนไปเพื่อแบบไม่คือไม่ใช่ท่องจำอ่ะคนที่เรียนนิติศาสตร์ก็ไม่ได้จำได้ทุกมาตราใช่ป่ะ
อ่า
แต่เรียนไปเพื่อแบบเหมือนเวลาเปิดอ่านอะไรพวกเนี้ยก็จะได้ไม่งงแล้วก็ใช้ได้ถูกป่ะ
อืมอันนี้คือเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องมากๆเลยเพราะว่า
อ่าโอเค
คือต้องบอกว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ยคือเรื่องความจำอะไรต่างๆมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ที่จะต้องเรียนการที่จะจำนู่นนี่นั่นได้แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดการที่คือเหมือนเราเข้าไปเรียนเนี่ยเอ่อเขาไม่ได้สอนให้เราเหมือนท่องจำเป็นแบบ
อืม อืม
นกขุนทองนกแก้วอะไรเงี้ยแบบท่องไปเรื่อยๆท่อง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 แต่คือสอนเนี่ยให้เราเข้าใจว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเออมันประมาณนี้นะ
เออ อืม
แบบหลักการแนวคิดของกฎหมายไทยมันมีระบบประมาณนี้เวลาเราไปเปิดดูแบบกฎหมายเราก็จะได้เข้าใจ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆกฎหมายไทยเนี่ยค่อนข้างจะมีอยู่เยอะมากๆ ถ้าเราคุ้นๆก็อาจจะเป็นกฎหมายอาญาเรื่องของการลักทรัพย์ฆ่าคนอะไรอย่างนี้กฎหมายแพ่งเรื่องของเกี่ยวกับกฎหมายเอกชนก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องซื้อขายหรืออะไรประมาณนี้ทำนองนี้แล้วก็จะคุ้นๆอยู่แค่สองอย่างนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือกฎหมายมันค่อนข้างมีเยอะมากพวกพรบต่างๆอีกไม่ว่าจะเป็นพรบจราจรหรือแม้กระทั่งการออกไปเรียรายเงินเนี่ยจริงๆมันก็มีพรบที่ดูแลอยู่
อ่า อืม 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 อืม
ว่าเออคุณจะออกไปเรียรายเงินคุณก็ต้องมีการขอใบอนุญาตนู่นนี่นั่น
อ่า
ซึ่งไอ้ต่างๆเหล่านี้ครับคือถามว่าเรียน ในระดับชั้นปริญญาตรีเนี่ยมันคงไม่สามารถที่จะ เรียนพรบเออได้ทั้งหมดเพราะมันมีเยอะมากๆจริงๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเรียนหลักที่ว่าโอเคถ้ามันประมาณนี้เราจะต้องทำยังไงถึงจะเข้าใจไอตัวเนื้อหาที่อยู่ข้างในประมาณ
ครอบคลุม อืม อืม อืมคือจริงๆเชื่อว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าโอมนะที่แบบเป็นรุ่นน้องที่แบบไปเข้าปีหนึ่งปีแล้วใช่ป่ะ
ครับก็ก็อ่าอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันหรือว่าอาจจะจำได้เลือนๆลางๆเพราะว่า
อ่า อ่า อ่า
อ่าโดยส่วนตัวของเราเองเราก็เป็นเอ่ออยู่ทำงานอยู่ในคณะกรรมการนักศึกษา
อืม
นะครับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็จริงๆถ้าน้องๆรุ่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่เจอหน้าแล้วเพราะว่าจะหมดวาระในปีนี้
อ่า อ่า
นะครับผมอ่าแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีการทำงานนู่นนี่นั่นด้วยครับเกี่ยวกับคณะประมาณนี้ครับ
อืม โอเคเราพูดถึงเรื่องวิชาเรียนก่อนดีกว่า
อ่า
ปีหนึ่งเริ่มต้นเลยโอมเรียนวิชาหลักๆเรียนอะไรบ้างเกี่ยวกับนิติศาสตร์เนี่ยแหละ
โอเคก็สำหรับชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยจริงๆมันเหมือนกับเป็นช่วงปรับพื้นฐานนะจริงๆก็เป็นเหมือนทุกมหาลัยทุกคณะก็จะมีประมาณนี้แหละคือจะมีในส่วนของวิชาของคณะเนี่ยจะน้อย
อืม อืม
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาของมอคือถ้าจะให้ขยายความเพิ่มเติมแล้วเห็นภาพเนี่ยขออนุญาตเล่าถึงหลักสูตรและการหลักสูตรของอ่าคณะนิติศาสตร์เนอะ
ได้ได้เลย อืม
อ่าจริงๆอย่างของเราเนี่ยคือเรา เรียนเป็นหลักสูตรของปีหกหนึ่งแต่ว่าในอ่าตอนนี้ครับคือเหมือนกับ
อืม
ทุกๆสี่ถึงห้าปีอันนี้ไม่ไม่มั่นใจตัวเลขจริงๆคือคณะนิติศาสตร์เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรเพื่อให้เท่าทันกับสถานการณ์ประมาณนี้เออเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้องๆที่เข้ามาแล้วหรือว่าเพิ่งเข้ามาเป็นปีหนึ่งของปีนี้นะครับหรือว่าปีหน้าจะเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหลักสูตรปีหกหกแทน
อ่า ปัจจุบัน อ๋ออัปเดตใหม่
อ่าใช่ก็จะแตกต่างกันบ้างแต่ว่าต่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับคือหลักสูตรของปีหกหกเนี่ยต้องขออนุญาตแบ่งให้มันเข้าใจง่ายก่อนก็คือมันจะมีอยู่สองส่วนหลักๆละกันแบ่งง่ายก็คือวิชาที่เป็นวิชากฎหมายกับวิชาที่ไม่ใช่วิชากฎหมาย
อ่าโอเค อืม อืม อ่า
ในส่วนของวิชาที่ไม่ใช่กฎหมายเนี่ยก็จะเป็นวิชาที่เป็นพวกวิชามอเป็นพวกวิชานอกคณะอะไรอย่างนี้ที่เขาจะมีหน่วยกิตกำหนดว่าเออต้องลงประมาณนี้เท่านี้
อืมอืม
อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นในส่วนของ
วิชากฎหมาย
อ่าวิชากฎหมาย
อ่า
แต่กับวิชากฎหมายจริงๆมันก็แบ่งไปอีกสองประเภทย่อยข้างในก็คือวิชากฎหมายที่มันเป็นวิชาบังคับว่าโอเคคุณจะต้องผ่านนะคุณถึงจะจบการศึกษาไปได้กับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นวิชาที่เราสามารถเลือกเองได้ทีนี้ไอ้วิชาเลือกเองได้เนี่ยก็มีกิมมิคเล็กๆอยู่ที่สำคัญเลยก็คือ
อ่า อืม
อย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่านิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ได้มีสาขา
อ๋อโอเค
เออแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยครับคือเราก็จะเรียนรวมๆไปก่อนในส่วนของภาควิชาบังคับ
อ่า
อ่าแต่ว่าก็จะมีวิชาเลือกสำหรับอ่า ทุกคนที่เออคุณจะต้องลงแหละอย่างน้อยคุณจะต้องลงหกตัวถึงคุณจะจบการศึกษาได้ซึ่งไอ้หกตัวที่ลงเนี้ยถ้าสมมติว่าคุณลงตามสายหรือว่าสาขา
อืม
ที่เขากำหนดให้ เวลาที่เราเรียนจบออกมาเนี่ยเราก็จะได้เป็นใบ certificate เออว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์นี้
อืม โอ้ได้เลยเหรอ
อ่าใช่ใช่เป็นลักษณะประมาณนี้ก็อย่างเช่นสมมุติว่าอ่าอย่างเราเองอ่าเรียนในส่วนของวิชาบังคับไปปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ว่าไปแล้วก็มีส่วนวิชาเลือกอย่างเช่นเราเนี่ยสนใจในส่วนของสมมติเป็นวิชาสาขา
อืม อืม
อาญาแล้วกันอ่ะเราก็ไปลงไอ้หกตัวเนี้ยให้ครบตามหลักเกณฑ์ที่เขากำหนด
อืม อ๋อโอเค
เออจบออกมาแล้วก็ได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาขาอาญา
อ๋อโอเคโอเค
เออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอีส่วนตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเพราะว่าบางคนก็เออไม่ไม่ได้เลือกเก็บสายก็จะลงอยากเรียนอะไรก็เรียนไปกฎหมายแรงงานอะไรอย่างนี้ก็เรียน
อืม อ๋อ
ใช่ก็เป็นลักษณะประมาณประมาณนี้แล้วกันสำหรับหลักสูตรคร่าวๆแล้วก็ย้อนกลับมาในส่วนของอ่าปีหนึ่งเข้ามาเรียนอะไร
เออโอเค
อ่าทีนี้ปีหนึ่งเนี่ยจะมีตัวบังคับที่เป็นวิชาบังคับกฎหมายนะอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนไป
อืม
ก็จะมีอยู่ ประมาณสองตัวครึ่ง
สองตัวครึ่งใช่ไหมทำไมเป็นอีกครึ่งตัวอ่ะ
คือ คือจริงๆมันคืออาจจะพูดง่ายๆคือมันเป็นสามแหละถ้าเป็นรหัสวิชาที่เป็น แอล เอ หรือว่า ตัวนอก็คือนิติศาสตร์ law อะไรเงี้ยก็คือเป็นรหัสวิชาเนะ
อ่า อ๋อโอเคโอเค
อ่ามันจะมีอยู่สามตัว
อืม
ตัวแรกเนี่ยคือจะเป็นวิชานหนึ่งหกศูนย์
อืม
ก็คือวิชาการเขียนในเชิงกฎหมาย วิชาเนี้ยคือมันเหมือนเป็นการปรับพื้นฐานให้กับอ่า
อืม
น้องๆที่เข้ามาใหม่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคณะนิติศาสตร์เนี่ย การสอบเนี่ยจะไม่มีข้อกาแหละจะเป็นเขียนร้อยเปอร์เซ็นต์ซะส่วนใหญ่
อัตนายเต็มเต็มเลยใช่ไหม
ใช่เป็นอัตนัยเต็มๆร้อยละประมาณเก้าสิบเก้านะของของคณะของวิชาต่างๆที่เรียน
อืม
ของวิชากฎหมายจะเป็นการสอบเขียน ทั้งหมดเลยอ่าจะก็ก็จะไม่มีข้อกาเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะมีตรงเนี้ยมาปรับพื้นฐานว่าเออเวลาเขียนตอบวิชากฎหมายเนี่ย
เออ ควรจะตอบแบบไหนอ่า
ควรจะต้องตอบยังไงอ่ะต้องเขียนยังไงลักษณะไหนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ้ยเราเขียนไม่ได้เข้ามาแล้วเราจะตอบได้หรือเปล่า
อืม
ไม่เป็นไรตรงนี้มีสอบให้นะครับในรายวิชาหนึ่งหกศูนย์
อ่าโอเค
ส่วนตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของน หนึ่งร้อยก็คือจะเป็นหลักพื้นฐานเกี่ยวกับ ระบบกฎหมาย
อืม
เราก็จะเรียนและตัดแต่ว่าคือวิชานี้ก็จะค่อนข้างเหมือนปูพื้นฐานอีกแหละ ว่าเออระบบกฎหมายบนโลกใบนี้มีแบบไหนบ้าง
อืม
มีสองแบบนะแล้วไทยใช้แบบไหนเอออะไรที่มันดูเป็น พื้นฐานพื้นฐานเขาจะปูพื้นฐานตรงนี้เตรียมตัวไว้ให้
อืม
นะครับสำหรับการที่เราจะเออไปต่อยอดในวิชาหนึ่ง
คือ อ่าฮะคือเอาง่ายๆก็คือสอบไม่ติดก่อนตอนเข้ามทแค่นั้นเอง
อ่า
ส่วนที่เหลือก็มาเรียนรู้เอาใช่ไหม
ใช่ครับหลักสูตรต้องบอกว่าก็เตรียมมาอย่างดีเลยว่าเออไม่เป็นไรค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆให้ทุกคนแบบเท่ากันอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่บอกว่าเอ้ยเราเป็นสองตัวครึ่งสองตัวครึ่งยังไง
อืม อ่าฮะ อืม
คือรหัสของเขาเนี่ยจะเป็นอ่านหนึ่งห้าศูนย์เป็นรายวิชาสิทธิขั้นพื้นฐาน
อ่าฮะ
อ่าคือมันจะเป็น จะพูดว่ามันคือส่วนหนึ่งของวิชามหาชนซึ่งเป็นแบบกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องของอำนาจรัฐกับประชาชนอะไรอย่างนี้เป็นแบบอำนาจในแนวดิ่ง
อ่า อืม อ๋อโอเคโอเค
อ่าซึ่งจะแตกต่างกับอ่ากฎหมายเอกชนที่เป็นแบบเอกชนกับเอกชนนะเป็นแนวระนาบประมาณนี้ไอ้ส่วนของรายวิชาเนี้ยคือก็จะเรียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐานทั่วไปว่าเออสิทธิที่รองรับไว้ในรัฐธรรมนูญมีอะไรบ้างอย่างเช่นสิทธิในการแสดงออก
อ่าเข้าใจ อ่า
อ่าการออกไปชุมนุมมีอะไรประมาณไหนแต่ว่าก็จะไม่ได้ลงว่าเออมีรายมาตราต้องเรียนนี้หนึ่งสองสามสี่เป็นเหมือนเรียนกว้างๆว่าโอเคสิทธิขั้นพื้นฐานสิทธิการเป็นพลเมืองเออสิทธิในชีวิตและร่างกายมีประมาณไหนอะไรยังไงที่ควรจะรองรับแล้วก็มีรองรับไว้แล้วในรัฐธรรมนูญไทย
อืม อ่าโอเค
ได้เป็นตัวพื้นฐานประมาณนี้แต่ที่บอกว่ามันเป็นสองครึ่งเนี่ยเพราะว่าจริงๆมันเป็นวิชากฎหมายแหละแต่มันถูกนับว่าอยู่ในหมวดของวิชาศึกษาทั่วไปที่ไม่ใช่วิชากฎหมายถูกไหมที่จะต้องลงมาในตอนต้นวิชาทั่วไป
อ๋อโอเคโอเค อืม
เพราะฉะนั้นหลักๆก็มีสามตัวทีนี้เนี่ยในการเรียน ของคณะนิติศาสตร์เนี่ยในหนึ่งเทอมจะจดได้ทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดหน่วยกิต
โอ้ยี่สิบเอ็ดโอเคโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ปกติ
เท่ากับว่ามีสามตัวแล้วนหนึ่งหกศูนย์สุดจะสองหน่วยกิตกับอีกสองตัวประมาณสักสามอันนี้ไม่ไม่ชัวร์เท่าไหร่ก็จะกลายเป็นหกเจ็ดแปดก็จะเหลืออยู่อีกประมาณสิบสอง
อ่า อืม
หน่วยกิตเพราะฉะนั้นไอ้สิบสองสิบสองหน่วยกิตเนี่ยก็สามารถไปจดทะเบียนในส่วนของรายวิชาที่ไม่ใช่วิชากฎหมายที่เขาบังคับว่าจะต้องลง
อ๋อโอเค
เออซึ่งไอ้ส่วนของตรงเนี้ย อ่าจะบอกว่าหลักสูตรใหม่คือหลักสูตรเก่าเนี่ยเขาจะกำหนดมาให้เลยว่าต้องเรียนตัวไหนบ้างอะไรบ้างแต่หลักสูตรใหม่คือฟรีสไตล์
อ่าโอเคโอเค คือแล้วแต่เราจะเลือกเหมือนเสรีป่ะอย่างนั้นป่ะ
ใช่ ใช่มันเหมือนคล้ายๆเสรีเลยแต่ว่าเป็นวิชามอก็คืออยากลงตัวไหนก็ลงแค่เขาจะกำหนดว่าเออจะมีประมาณห้าหมวดหมู่นี้นะ
อืม อืม
เออแล้วอย่างน้อยเนี่ยจะต้องลงหนึ่งตัวในหมวดนั้นๆ
อืมอืม
เออก็แค่นั้นเราก็ไปเลือกได้เลยนะครับซึ่งจริงๆมันก็จะมีอ่าในส่วนของข้อมูลในส่วนเขาเรียกว่าเป็น รายวิชาพื้นฐานเขาจะมีมาให้ว่าในหมวดนี้มีวิชาอะไรมั่งเราก็สามารถไปเลือกได้เลยก็เรียกได้ว่า
อืม
มีเสรีภาพเต็มที่เลยอยากเรียนอะไรเรียนครับ
คือเหมือนคล้ายๆโครงสร้างหลักสูตรป่ะงั้นป่ะ
ใช่ประมาณนั้น
อ่าโอเค
พอเริ่มเรียนได้เสร็จปุ๊บพอ
เทอมสอง
เทอมสองขึ้นมาปีหนึ่งเทอมสองเรียนอะไรบ้างมาเริ่มที่วิชาบังคับวิชากฎหมายก่อนแล้วกัน
อ่า จัดไป
โอเควิชากฎหมายเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวแรกเป็นวิชานิติกรรมสัญญา
อ่า เนอะโอเคโอเค
อ่าก็คือต่อยอดมาจากวิชานหนึ่งร้อยแหละไอ้พวกระบบพื้นฐานอะไรอย่างนี้เราก็จะมาเรียนว่ามันวางหลักพื้นฐานเกี่ยวกับนิติกรรมสัญญาและว่า โอเคการที่มันจะเกิดสัญญาขึ้นมาได้
อืม
จะต้อง
เกิดจากความสมัครใจทั้งสองฝ่าย
อ่าเกิดจากอะไรเกิดอ่าประมาณไหนอะไรยังไงเออแล้วก็อะไรที่เรียกว่านิติกรรมอ่าแล้วก็จะเรียนประมาณนี้เพื่อที่จะต่อยอดไปอีกแหละในวิชาอื่นๆเรื่อยๆมันคือวิชามันจะค่อยๆมากันเรื่อยๆเรื่อยๆคือต้องบอกว่าวิชากฎหมายเนี่ยหรือว่ากฎหมายไทยมันคือเขาเรียกว่าเป็นระบบกฎหมายนะเพราะฉะนั้นเรื่องหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงถึงกันอะไรถึงกันอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการไล่เรียง
อ่า อ่าอ่า อืม
step ต่อไป อ่าแต่อย่างแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของอ่าวิชาอาญาภาคทั่วไป
อ่า โออาญามาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่อันนี้หลักสูตรใหม่นะแต่ว่าถ้าเป็นหลักสูตรเก่าอะจริงๆคือมันมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเทอมหนึ่ง
อ่าโอเคโอเค
แต่ว่าอันเนี้ยก็คือมาเรียนตอนเทอมสองก็เป็นในส่วนของวิชาอาญาภาคทั่วไป
อ่าโอเค
อ่าเราเคยได้ยินเนอะพวกอ่าประมวลกฎหมายอาญาที่มันจะเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อกฎหมายที่มันเกี่ยวกับ ความผิดแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าฆ่าคนตายลักทรัพย์ฉ้อโกง
อืมอืม อ๋อ
อ่าแต่ว่าในส่วนของปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นภาคทั่วไปก่อนมันก็จะแบ่งแบ่ง part เพราะว่าไอตัวประมวลกฎหมายหรือว่ากฎหมายอะมันค่อนข้างหนา มันค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นในเทอมหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะแบ่งเรียนแบ่ง
อ่าโอเค พาเรียน
อ่าเป็น part เป็น part เป็น part ไปอย่างปีหนึ่งเทอมสองก็จะเป็นภาคทั่วไปเขาก็จะพูดถึงหลักการ
อ่า
ที่กว้างๆก่อนของกฎหมายอาญาพวกแบบหลักดินแดนไอ้กฎหมายอาญาเนี่ยมันจะใช้ใน
อืม
ดินแดนไหนบ้างอาณาเขตอะไรว่ามีวางหลักพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำว่าโอเค อะไรที่เรียกว่าการกระทำในทางกฎหมายอาญา
อืม
มันต้องมีความสมัครใจที่จะทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ถูกภายใต้อำนาจบังคับนู่นนี่นั่น
เออ
ครับแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องของการแบบบันดาลโทสะ หรือว่าเหตุลดโทษหรือว่าเหตุแบบทำไปโดยป้องกันอะไรเงี้ยเราเคยได้ยินนะก็จะเรียนในส่วนภาคทั่วไปนี่แหละคือเหมือนกับว่าภาคทั่วไปมันเหมือนเป็นหลักการพื้นฐานที่สามารถเอา
อืม
บทบัญญัติในมาตราถัดไปแบบว่าหมายถึง
อืม
part ต่อไปเนี่ยมาปรับใช้ได้ตลอดมันคือหลักแบบ
อืม
พื้นฐาน
อ่า
พวกเหตุลดโทษอะไรทำยังไงถึงจะอะไรเกิดขึ้น ก็จะเรียนในส่วนนี้
อ่า อืมอืม
ใช่อันนี้ก็จะมีสองตัวแล้ว แต่ว่าไอ้หนึ่งหกหนึ่งเนี่ยจริงๆคือมันหลักสูตรใหม่มันเอาไปยำรวมกับหนึ่งหกศูนย์
อ๋อโอเคโอเค
เออเพราะฉะนั้นจริงๆในส่วนของการเขียนรายงานอะไรเงี้ยก็อาจจะมีผ่านๆมาบ้างในส่วนของเทอมที่แล้วเทอมหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ่ะก็จะมีสองตัวทีนี้สองตัวนี้ก็ประมาณหกหน่วยกิตก็จะเหลือหน่วยกิตที่เหลือก็ไปลงรายวิชาทั่วไป
อ่าโอเคคือเอาง่ายๆเหมือนเราเรียนแบบกว้างๆก่อนแล้วก็พอขึ้นปีสูงๆก็ค่อยๆเจาะไปทีละนิดทีละนิดใช่ป่ะ
ใช่ใช่ลักษณะประมาณนั้น
อ่าโอเค พอมาขึ้นปีสอง
อ่าทีนี้พอปีสองปุ๊บก็จะเปลี่ยนจาก อ่าหน้ามือนะฮะเป็นหลังมือเลย
อ๋อโอเคโอเค
คือคือคนละโลกเลยคือในปีหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันจะมีพวกวิชาที่มันเหลือหน่วยกิตเหลือก็เอาไปลงวิชาทั่วไปนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นวิชามอย่าง อ่า part ที่แล้วนะครับที่พิกเลตมาให้ ออกไปก็คือจะมีพวก ที ยู ร้อยอะไรอย่างนี้อ่ะ
อ่าโอเคโอเค
จริงๆไอ้พวกวิชาทั่วไปคือวิชาประมาณนั้นแหละแต่พอมาปีสองปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าวิชาบังคับเนี่ยจะมีเยอะขึ้น
อืม
สี่หรือห้าตัวประมาณนี้ต่อหนึ่งเทอมเลย
อืมอืม โอเค
ใช่วิชาของปีสองนะครับถ้าเป็นปีสองเทอมหนึ่งเนี่ยก็จะเรียนในเรื่องของกฎหมายลักษณะหนี้
อืม
ละเมิด
อ๋อ
แล้วก็ทรัพย์
โอเค
ประมาณสามตัวนี้แล้วก็จริงๆจะมีรายวิชาอื่นๆอีกของทางคณะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยที่ที่จะเป็นหนักๆเลยก็คือมีสามตัวนี้
อ๋อโอเค
ใช่สองก็จะเป็นกฎหมายในส่วนของ เออก็เพิ่งผ่านมา <laughs> เพิ่งเรียนมา
เออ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 
ลืมไปอ่ะที่เรียนผ่านมาเนี่ยก็จะมีกฎหมายในส่วนของวิชารัฐธรรมนูญ
อืมอืม
กฎหมาย มีภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายอ่าแล้วก็มีกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
อืม อ่า
อ่า แล้วก็ มีอะไรอีกมีกฎหมายครอบครัว
อ่า
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ลืมแล้ว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยดูในโครงสร้างหลักสูตรอีกทีหนึ่ง
ใช่จริงๆก็สามารถหาได้นะพวกหลักสูตรอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะดูได้ว่าเออมีเรียน
อ่าฮะ
อะไรบ้างที่เป็นวิชาบังคับอะไรต่างๆแต่ก็ถ้าให้พูดแบบภาพรวมกว้างๆให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือว่า
อ่าฮะ
หลังจากขึ้นมาถึงปีสองปุ๊บเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชากฎหมายหมดแหละ
อ๋อโอเค
อืมก็คือเรียกได้ว่ากฎหมายประมาณสี่ห้าตัวต่อหนึ่งเทอมนั่นแหละเรียนทั่วไป
แค่แน่นอนเพราะเราเรียนนิติศาสตร์อะเนาะใช่ป่ะ
อ่าถูกต้องครับผม
โอเค คือคร่าวๆก็คือแบบอ่ะปีหนึ่งยังมีเสรีภาพในการเลือกนิดนึงแต่พอปีสองก็เริ่มจะบังคับอะไรมากขึ้นละ
อืม ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าคือพอมันเป็นระบบการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคิดว่าเป็นทุกมหาลัยก็คือการที่เราจะจบออกไปได้อะคือการที่เราลงหน่วยกิตให้ครบ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
อ่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าอ่ามันลงได้ยี่สิบเอ็ดหน่วยกิตเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาบังคับจะมีอยู่ประมาณ
อืม
ห้า ห้าตัวประมาณนี้อ่ามันก็จะเหลือสล็อตให้ลงให้ว่างอีกก็เป็นตัวเลือกของเราอีกว่าเออในปีนั้นเราอยากจะลงวิชาเลือกไหมหรืออยากจะลงอะไรเพิ่มเติมเสริมเข้าไปอีกจากที่มีอยู่
อืม อืม คือมันก็จะเหลือสักประมาณสักเจ็ดแปดหน่วยกิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมที่เหลืออยู่
อ่า ลักษณะประมาณนั้น
แล้วถ้าพูดถึงปีสามปีสี่จริงๆเรายังไม่ขึ้นใช่ไหมเราก็ไม่รู้แบบละเอียดขนาดนั้นแต่ว่า
อ่า
อ่ะเราพูดถึงไอเดียคร่าวๆแล้วกันจากรุ่นพี่ก็ได้ว่าเขาจะเรียนเนื้อหาอนาคตเนี่ยเรียนประมาณนี้
จริงๆแล้วปีสี่คือถ้าเป็นหลักสูตรของนิติศาสตร์
อืม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อ่ะปีสี่ว่างแล้ว
อ๋อคืออันนี้คือจบแล้วใช่ปะ
คุณคุณไม่มีหมายถึงว่าวิชาบังคับ <laughs> ไม่มีเรียน
อ๋อโอเคโอเค
เออคืออย่างที่บอกว่าคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราเนอะคือมันสามารถที่จะจบได้ภายในสามปีครึ่ง
อืม อ่า
ก็คือสี่เทอมหนึ่งถ้าสมมติเก็บหน่วยกิตมาครบจบได้เลย
อันนี้คือสามปีครึ่งไปรับปริญญามึงได้เลยดิ
ได้แต่ว่าไม่น่าไม่น่าจบน่าจะ
อ่าโอเค อ่า
เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์อะไรประมาณนี้
อ่าโอเค
ก็คือจริงๆแล้วคือมันสามารถที่จะจบได้ภายในสามปีครึ่งเนอะอย่างที่เราบอกไปก็คือปีสี่เทอมหนึ่งถ้าสมมติเก็บหน่วยกิตมาครบก็จบเลย
อืม อืม
อ่าทีนี้จริงๆแล้วอ่ามันจะมีในส่วนของ คือถ้าตามเค้าโครงที่ทางคณะเขาไกด์มาเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะจบได้ภายในสี่ สี่ปีแบบหมายถึงว่า
ปกติใช่ไหม
อ่าปกติคือสี่ปีเพราะว่าไม่รวมเรียนซัมเมอร์
อืม อืม
ก็คือเป็นภาคเรียนที่สาม
อ๋อโอเค
เออแต่ว่าทีนี้ถ้าคนที่เรียนซัมเมอร์อ่ะคืออ่าในซัมเมอร์เนี่ยจะลงได้อยู่เต็มที่ประมาณหกหน่วยกิตก็คือลงได้สองตัว
อืม
เออเพราะฉะนั้นเราสามารถหยิบพวกรายวิชาเลือกกฎหมายในที่บอกไปเนี่ยมายัดไว้
อ่า
ในวิชาซัมเมอร์ได้ถ้าเกิดว่าเรายัดแบบทุกซัมเมอร์อะไรอย่างงี้จนครบอะไรเงี้ยมันก็จบสามปีครึ่งได้
จบ อ่าโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นปีสี่เนี่ยก็ส่วนใหญ่จริงๆคือว่างว่างไว้สำหรับอะไรคือ สำหรับลงในรายวิชาที่ยังแบบเก็บหน่วยกิตไม่ครบ
อ่าฮะ
อ่าหรือว่ารายวิชาที่ตก
อ๋อก็ซ่อมได้ถูกไหม
ใช่คืออ่าคณะ คณะเราเนี่ยคือเหมือนกับว่าจะตัดคะแนนผ่านที่หกสิบคะแนน
อืม
ซึ่งไอ้คะแนนตรงเนี้ยเขาไม่ได้มีคิด เอ บี ซี มันจะเป็นคะแนนมาเลยเป็นตัวเลขว่าได้แปดสิบก็คือแปดสิบไปเลยไม่มี
อืม
เอ บี ซี
อ๋อโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีในเรื่องของเกรดเฉลี่ยรวมที่เป็น จี พี เอ X ประมาณนี้จะไม่มีอ่าแต่ว่าจะมีเป็นในส่วนของ
อ่าโอเค
เรียกว่าเป็นคะแนนเฉลี่ยที่เป็นตัวเลขแทนอ่าซึ่งพอมันตัดผ่านที่หกสิบปุ๊บเนี่ยถ้าสมมติว่าปีหนึ่งเทอมสอง
อืม อืม
อย่างที่ได้บอกเนี่ยต้องเรียนนิติกรรมสัญญา
อ่าฮะ
ปรากฏว่าคะแนนได้สักห้าสิบห้าอ่ะตกทำยังไง
อ่า ก็ซ่อมใหม่
ก็จะมีก็ต้องสอบซ่อม
อืม
สอบซ่อมก็จะมาหลังจากอ่าภาค ซัมเมอร์
อ๋อ
ก็คือหลังจากเรียนจบซัมเมอร์ก็จะมีเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นสอบแก้ตัว
อืม
สอบแก้ตัวก็อ่ามาจาก ข้อสอบก็เป็นอาจารย์อาจารย์คนเดิมมาแหละวิชาเดิมก็เขาก็จะออกมาแล้วถ้าเกิดว่าเราทำได้คะแนนเท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้นเป็นคะแนนใหม่
อืม อ๋อโอเค
อ่าอย่างเช่นว่าอยู่ดีแบบเฮ้ยเรา ตกแล้วแบบขยันมากเลยแบบสอบมาปุ๊บได้แปดสิบก็คือได้แปดสิบคะแนนเลย
อืมอืม
คะแนนที่เหลือก็จะเป็นแปดสิบคะแนนแต่แค่ว่าเออมันก็จะไม่ผ่านในเรื่องของเกณฑ์ของเกียรตินิยมอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้เพราะว่าตกไปแล้ว
อ๋อคือ คือถ้าซ่อมก็คือไม่ให้เกียรตินิยมอยู่ดี
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
แต่ก็ก็คือบางทีก็เป็นทางเลือกอะไรอยู่คณะนี้มันต้องเริ่มคิดเยอะแล้วว่าแบบ
อืมอืม
อ่ะคือเราตกไปแล้วเราเอาคะแนนเฉลี่ยให้มันสูงไหมก็ตกไปเลยแล้วก็ไปซ่อมเอาอะไรอย่างนี้เออก็ต้องคิดนู่นนี่นั่นเยอะใช่ครับก็คืออย่างที่บอกไปว่าอ่ะก็คือคุณมีโอกาสหนึ่งครั้งในการที่จะสอบแก้ตัว
อ่าอ่าอ่า อ่า
อ่าถ้าผ่านก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยแก้ตัวไม่ผ่านไปเรียนใหม่
มาเรียนใหม่เลยเหรอ
ใช่ ก็จะต้องไปโรงเรียนใหม่อย่างอ่ะโอเค case study เมื่อกี้อ่าเรียนนิติกรรมสัญญาและปรากฏว่าไอ้สอบแก้ตัวเนี่ย ดันได้ห้าสิบเก้า
อืม
อืมคุณก็ต้องไปโรงเรียนใหม่ในเทอมถัดไป
อ๋อโอเค
ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่ choice เราแล้วว่า จังหวะที่เราขึ้นปีสองอ่ะ
อืม
เราจะ จริงๆคือวิชาเวลาเรียนมันอาจจะมีชนกัน
อ่า
เออคือเราจะขยับไอ้ตัวปีสองอ่ะไปเรียนปีอื่นแล้วเรียนนิติกรรมก่อนไหม
แก้แก้คืน
เออแก้ใหม่ก่อนหรือว่า <laughs> คุณจะเก็บไอ้ตัวเนี้ยนิติกรรมสัญญาไปเรียนนู่นเลยตอนที่มันว่างๆเออปีสี่ใช่ครับแต่ก็ในส่วนของรายวิชาปีสามก็จะเริ่มเป็นวิชาที่
ปีสี่ อ่า
ออกมาจากประมวลกฎหมายอาญาแล้วก็ประมวลกฎหมาย แพ่งแล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเป็นพวกเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศ
พาณิชย์อ่า อ่าอ่า
อ่ามหาชนแล้วก็วิชาพวกเกี่ยวกับมันจะมีวิชาที่เป็นทั่วๆไป เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์กฎหมายเรียนให้เข้าใจว่ากฎหมายมีที่มายังไงพัฒนาการเป็นยังไงเพื่อให้เท่าทันสังคมนี่นะแล้วก็มีเรื่องของวิชาอ่า
อืม อืม
ปรัชญากฎหมาย
มาปรัชญามาแล้ว
เออก็คือจะเรียนประมาณว่า
เออ
อะไรที่มันเป็นความชอบธรรมในการอ้างให้กฎหมายมันแบบ สามารถบังคับใช้ได้เออมันมันมีเหตุผลที่มาจากอะไรประมาณนี้ก็จะเรียนแบบประมาณนี้คร่าวๆคือต้องบอกว่าหลักสูตรของทางคณะนิติศาสตร์เนี่ยไอ้พวกวิชาบังคับเนี่ยเราจะเรียนกันอ่ะถ้าที่เคยได้ยินหรืออะไรก็จะมีประมวลกฎหมายอาญาถูกไหมอ่ะก็เรียนเกี่ยวกับกฎหมายอาญาและแล้วก็มีประมวลกฎหมายแพ่งซึ่งไอ้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยคือมันมีอยู่แบ่งแยกออกไปหกบับหกบับก็เหมือนประมาณหกหมวดหมู่
อืม อ่า อืม อ่า อ๋อผมแบบ
เออมันก็มีนิติกรรมสัญญาเอกเทศสัญญาที่มันเกี่ยวกับ ซื้อขายอะไรประมาณนี้เอกเทศสัญญาอ่ะก็มีพวกครอบครัวมรดกหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้แค่
อ่าโอเค
sample เฉยๆเป็นตัวอย่างซึ่งไอ้เรื่องเหล่านั้นน่ะที่เป็นเป็นแพ่งและพาณิชย์มันอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นึกออกไหม
โอเค อืมอืม
อ่าเพราะฉะนั้นการที่เรียนไอ้พวกวิชาบังคับเขาก็จะแบ่งไอ้พวกเนี้ยย่อยๆออกไปตามชั้นปีอะไร
อ่าฮะ
ประมาณนั้นแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากเรียนแค่อ่าสองตัวแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือมีอีกสองอย่างที่อยู่ในหมวดเดียวกันก็คือเป็น กฎหมายเกี่ยวกับวิธีการพิจารณาความ
อ๋ออืม
ก็จะมีเป็นวิแพ่งวิอาญาที่เขาเรียกกัน อ่า
อืม
ก็คือ feel ประมาณว่าเราเรียนกฎหมายที่มันบัญญัติเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ในพวกแพ่งและพาณิชย์มาแล้ว
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเวลามันเกิดการฟ้องร้องคดีขึ้นมาเนี่ยวิธีการที่เราจะต้องดำเนินการ เพื่อที่จะฟ้องเนี่ย
อืมมีขั้นตอนยังไงบ้าง
ต้องทำยังไง เออต้องมีขั้นตอนยังไงต้องทำยังไงหนึ่งสองสามสี่ก็จะเรียนในพวกวิแพ่งถ้าเป็น
อ่า
คดีเกี่ยวกับทางแพ่ง
อืม
ก็วิอาญาในคดีเกี่ยวกับอาญาก็อาจจะบอกว่าเจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ต้องส่งสำนวนอะไรยังไงหรือว่ามีอำนาจจับกุมไหมอะไรอะไรอย่างนี้การออกหมายต่างๆใช่ก็จะเรียนเป็นพวกแบบวิธีการนั่นแหละในการดำเนินกระบวนพิจารณาคดี
อ๋อ อืม อืม
เป็นวิแพ่งวิอาญาก็จะมีอยู่ประมาณหลักๆสี่ แต่ว่ามันก็จะมีเพิ่มมาอีกในพวกวิชา บังคับก็คือจะมีในส่วนของหมวดของวิชามหาชน
อ่า
วิชามหาชนเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่ได้เรียนไปเลยว่ามันเป็นกฎหมายที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับ เอกชนที่เป็นความสัมพันธ์แนวดิ่งก็จะเป็นกฎหมายที่จำกัดอำนาจของรัฐว่าโอเค
อืม
รัฐมีอำนาจประมาณแค่นี้นะอย่าห้ามทำเกินไปกว่านี้ไม่งั้นกระทบสิทธิประชาชนก็จะเป็นพวกกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม
กฎหมายมหาชนเบื้องต้นหรือว่ากฎหมายปกครองวิปกครองก็คือวิธีวิธีพิจารณาความกฎหมายปกครองก็จะเป็นอีกหมวดหนึ่งแล้วก็มีหมวดเกี่ยวกับกฎหมายระหว่างประเทศ
อ่า อืม
ก็จะมีเรียนอยู่แล้วก็จะมีกฎหมาย วิชากฎหมายที่มันไม่ไม่เข้าพวกแล้วแต่ว่าเป็นเหมือนกับประวัติศาสตร์กฎหมายกฎหมายอะไรปรัชญาใช่
อ๋อ อืม
นี่ก็จะมีเจ็ดหมวดหลักๆนี่แหละที่เป็นวิชาบังคับแล้วมันก็กระจายอยู่ตาม อ่าชั้นปีที่เราเรียน
อืม
หลักๆประมาณนี้
รีบไปไหนเนี่ยสัตว์อืมโอเค อ่าแล้วอยากรู้ว่านิติศาสตร์เนี่ยเขามีฝึกงานป่ะแบบเลยให้ไปดูงานอืม
มี มีมีมีฝึกงานฝึกงานจริงๆเนี่ยสามารถอ่าคือคือถ้าตามหลักสูตรเขาจะมีบังคับว่าคุณจะต้อง ฝึกงานหรือศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองอะไรสักอย่างนี่แหละมันจะต้องจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยเทอมหนึ่งที่ที่ลงในตัวนี้แต่ว่าหลักสูตรเนี่ยจริงๆเขากำหนดไว้อยู่ในช่วงประมาณ
อืมอืม อ่า
summer ของปี
สามป่ะ
ใช่ช่วงซัมเมอร์ของปีสามที่จะขึ้นปีสี่เนี่ย
อืม อืม
ช่วงรอยต่อเนี่ยเขาก็จะมีให้ไปฝึกงาน
โอเค
ใช่ทีนี้เนี่ยฝึกงาน
อืม
ฝึกงานก็เอ่อจะมีอยู่หลักๆประมาณสองแบบแหละในรายวิชานี้ก็คืออย่างแรกก็คือเราไปหาเอาเอง แบบว่าเราอยากฝึกที่เนี่ยเราก็ไปยื่นอะไรอย่างนี้ไปขอไปอะไรมาแล้วก็ยื่นกับทางคณะก็เป็นแบบหนึ่ง
อ๋อ มาทำ โอเคโอเค
อ่ากับอีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราอ่ะเหมือนประมาณบอกว่าอยากได้อ่าที่ฝึกงานประมาณไหนเป็นศาลหรือว่าเป็นแบบสำนักงานทนายความอะไรเงี้ยแล้วก็ยื่นไปให้คณะอีกทีหนึ่งคณะเขาจะแบบเหมือนเขาก็เป็นตัว
อืม
ตัวกลางรับมาอยู่แล้วเออระหว่างแบบสถานที่ทำงานกับนักศึกษาที่มีอะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบ
อืม อืม
ผ่านตัวกลางของทางคณะอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน
อ่าโอเค เรามีแนวทางให้น้องๆป่ะสมมติว่าอ่าบางคนก็ไปฝึกเองอีกบางคนไปทางคณะอย่างเงี้ย เขาส่วนมากเขาไปฝึกกันที่ไหนนะส่วนมาก
ส่วนมากไปฝึกทางที่ไหน
อืมพอรู้คร่าวๆป่ะ
มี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 คืออย่างนี้
อ่าโอเคโอเค
คือว่าอ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามตามแล้วแต่ แล้วแต่จุดประสงค์ของตัวเองอะนึกออกไหมอย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยตั้งใจจะทำอาชีพในอนาคตจะไปทำแบบรับราชการหรืออะไรสักอย่าง
อืม
เออก็ไปลงที่มันเป็นทางเอกชนหมายถึงว่า ไปเป็นแบบทนายความหรือว่าไปเป็น ทำงานเป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยเพื่อที่จะเช็คตัวเองว่าเออ
อ่าอ่า เราชอบไหมไหม
เราชอบไหมเออถ้าเราโอเคเราชอบแล้วเอ้ยเราจะเบนสายไหม
อืม อืม
หรือว่าแบบทำแล้วโอ้ ราชการดีกว่าอะไรอย่างนี้ใช่ก็คือมันอยู่ที่เราเองถ้าสมมติว่าเรามีความสามารถพออะไรพอเนี่ยเราสามารถเป็นคนเลือกที่ฝึกงานได้
อ่า
เออแต่ว่าถ้าสมมติว่าเออเป็นระดับ
ปกติ
อ่ะปกติเฉยๆหน่อยก็มีสิทธิ์เลือกบ้างหรือว่าบางทีก็แบบว่าโอเคมีที่ฝึกตรงนี้นั่นไป
อืม
ใช่โดยส่วนมากจะไม่ค่อยไปฝึกที่ศาลกัน
อืม เออเออ
เพราะว่าคือไปฝึกที่ศาลเนี่ยมัน อันนี้คือรุ่นพี่เขาบอกมาเนอะว่าเออมันมันค่อนข้างที่จะได้อะไร
เออ
น้อยกว่าถ้าไปฝึกกับพวกทนายความหรือว่าที่ปรึกษากฎหมายพวก
อ๋อ
law firm หรือว่า in house เพราะว่า
อืม
คือพอไปฝึกงานในศาลเนี่ยส่วนใหญ่คือ เนื้อกระบวนการพิจารณาคดีอะไรแบบ
ใช่ใช่ใช่
กระบวนการศาลหรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้เห็นน้อยได้สัมผัสงานน้อยมันมันขึ้นอยู่กับแผนกที่เราโดนลงโดนลงไปด้วยว่าเออ
ก็ใช่เออ
แผนกนี้มีอ่าคดีเยอะไหมแล้วเราแบบได้สามารถลงมือทำจริงๆได้เยอะไหมแต่ส่วนใหญ่คือจะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
เออเออ คือแต่ถ้าเป็นพวก law firm หรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเราก็มีเหมือนคนประกบคนที่แบบคอยถามได้ง่ายกว่าประมาณนั้นปะ
อืม ใช่ ถูกต้องก็เหมือนกับว่าเราได้ไปฝึกแบบลงมือทำงานจริงๆเลยแบบ
อืม
เอ่อเดินอาจจะเดินตามแบบไปดูทำคดีนู่นนี่นั่นแต่คือมันได้เห็นภาพมันได้แบบอ่าลองดูนี่ลงมือนิดนิดหน่อยหน่อยเผื่อเขาให้อะไรประมาณนี้
อืมอืม อืม